ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้ำ MGKP Auto สาขาหลักสี่ยินดีต้อนรับน้องต้า ขอบพระคุณมากนะคะ วันนี้ที่มาออกรถ MG 4D กับพี่น้ำ ขออนุญาตสอบถามนิดนึง เอ๊ะทำไมถึงชอบ MG 4D คันนี้
รถขับดีครับ
ข้อที่หนึ่ง
ขับดี
สมรรถนะอ่ะ
ใช่สองราคาตอนนี้ราคาค่อนข้างดีใช่
ราคาน่ารัก ราคาเท่าไหร่อ่ะ
500,000ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นครับ569,000
ถูกต้องค่ะ น้องใช้ตังค์ออกรถเท่าไหร่
56,900
โอ้โหไม่ธรรมดาเลยทีเดียวผ่อนสบายสบายแค่8,000นิดๆนะฮะก็แล้ววันนั้นน้องต้าบอกว่าน้องต้าสนใจในเรื่องของแบตเตอรี่
ใช่ ครับ
น้องต้าได้รับความอุ่นใจยังไงกับทาง
ก็ตัวนี้ประกันแบตเตอรี่มอเตอร์ lifetime
อะไร
ก็แปลว่าใช้ไปเรื่อยเราก็ยังมีประกันให้อุ่นใจเวลาใช้ไปนาน
หนึ่งเดียวในประเทศไทยรวมทั้งชุดควบคุมแล้วก็ชุดมอเตอร์อะไรต่างๆด้วยวันนี้เป็นพนักงานบริษัทใช่ไหมคะก็มีแคมเปญของสำหรับน้องต้าเป็นพนักงานบริษัทโรงงานโรงแรมก็สามารถออกรถคันนี้ได้ฟรีเอ๊ะแล้วทำไมถึงชอบชุดแต่ง
ครับ
SANTO อ่ะ
ก็มันดูเรียบไม่หวือหวาไปสวย
ไม่หวือหวาดีนะคะก็ได้สมรรถนะได้ความสวยงามได้ความสปอร์ตไปยังไงก็แล้วแต่ขอขอบคุณนะคะขอบคุณน้องต้ามากขอให้รถคันนี้นำพาความร่ำรวยแล้วก็ความโชคดีมาให้น้องนะคะพบกับน้ำที่
โอเค
MGKP Auto สาขาหลักสี่นะคะ 0879991449 ค่ะ สวัสดีค่ะ